ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเสนอนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะครับ เรื่องการปรับปรุงและบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์นะครับข้อที่1นะครับการปรับปรุงซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับ เป็นสิ่งจำเป็นต้องอัปเดตนะครับ เพราะระบบปฏิบัติการนะครับ ในการควบคุมทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์บนคอมพิวเตอร์นะครับ มีโอกาสพบช่องโหว่ด้านความปลอดภัย ซึ่ง Microsoft นะครับที่ดูแลระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ก็มักจะมีการอัปเดตตัวระบบปฏิบัติการเป็นประจำนะครับ โดยจะมีการแจ้งเตือนเมื่อพบการอัปเดตใหม่ผู้ใช้ควรติดตั้งตัวอัปเดตเว็บเบราว์เซอร์นะครับเองโดยอัตโนมัตินะครับ เว็บเบราว์เซอร์นะครับเป็นสิ่งจำเป็นต้องอัปเดตนะครับ เพราะเว็บเบราว์เซอร์นะครับใช้ในการเช็คอีเมล ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ซื้อของออนไลน์นะครับ ซอฟต์แวร์ตรวจสอบไวรัสนะครับ ปัจจุบันนะครับมีมัลแวร์ใหม่ๆนะครับ ทั้งโทรจันและไวรัสที่ทำให้คอมพิวเตอร์เสียหายเลยนะครับเฟิร์มแวร์ครับและไดรเวอร์เป็นส่วนสำคัญในการทำงานระหว่างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เลยนะครับ ควรอัปเดตเพื่อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ การบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์นะครับ1นะครับช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ในการทำความสะอาดเครื่องนะครับ คือควรทำหลังจากปิดเครื่องไปแล้วนะครับ 15-20 นาทีนะครับ2นะครับอุปกรณ์ในการทำความสะอาดนะครับ มีผ้านุ่มที่สะอาดนะครับ น้ำยาทำความสะอาดเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โดยเฉพาะไม้ขนไก่นะครับ และวิธีทำความสะอาดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดต่างๆนะครับ จอภาพนะครับทำความสะอาดภาพด้วยนะครับ ผ้านุ่มที่สะอาดนะครับ โดยใช้ควบคู่กับสเปรย์ทำความสะอาดจอภาพโดยเฉพาะได้นะครับ ระหว่างทำความสะอาดนะครับ ไม่ควรเปิดจอทิ้งไว้นะครับ เพราะจะส่งผลให้ภาพเสื่อมจอภาพเสื่อมเลยนะครับ3นะครับคลุมผ้าที่จอภาพนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ1นะครับเช็ดตัวเครื่องภายนอกด้วยผ้าสะอาดหรือปัดฝุ่นด้วยไม้ขนไก่นะครับ2นะครับไม่ควรให้เครื่องอยู่ติดชิดฝาผนังจนเกินไปนะครับ เนื่องจากมีผลต่อการระบายความร้อนนะครับของเครื่อง3นะครับคลุมผ้าหลังจากใช้งานนะครับแป้นพิมพ์นะครับคว่ำหรือเอียงแป้นพิมพ์จากนั้นนะครับ ใช้แปรงปัดฝุ่นในการปัดฝุ่นหรือเศษผงออกจากตัวแป้นพิมพ์นะครับ หลังจากใช้งานเสร็จสิ้นแล้วนะครับเมาส์นะครับควรใช้งานบนแผ่นรองเมาส์นะครับ กรณีแบบใช้แสงนะครับ ควรเช็คนะครับทำความสะอาดใต้เมาส์นะครับ3นะครับกรณีแบบไร้สายนะครับ ควรปิดสวิตช์หลังจากการใช้งานเสร็จทุกครั้งนะครับ เพื่อประหยัดพลังงานนะครับ เครื่องพิมพ์นะครับ หากเครื่องพิมพ์มีฝาพับนะครับ ควรปิดทุกครั้งหลังการใช้งานเพื่อป้องกันฝุ่นหรือสิ่งของตกครับคลุมผ้าหลังจากใช้งานทุกครั้งเพื่อป้องกันฝุ่นนะครับ3นะครับ นอกจากนี้นะครับ การบำรุงรักษาดูแลภายนอกแล้วเครื่องพิมพ์ยังมีซอฟต์แวร์ส่วนในการทำความสะอาดตลับหมึกหรือ ยางของเครื่องอีกด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับจะมียี่ห้ออยู่กับยี่ห้อนะครับแผ่นซีดีนะครับหรือ DVD นั่นแหละครับ หลังจากการใช้งานควรเก็บใส่กล่องเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ เพราะว่าจะส่งผลต่อการอ่านข้อมูลบนแผ่นซีดีได้นะครับ ครับสาเหตุการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ปัญหาอาการเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกอย่างไม่ทำงานนะครับ และเงียบสนิทนะครับ มีวิธีแก้ให้ตรวจสอบที่พัดลมด้านซ้ายเครื่องว่าหมุนหรือเปล่านะครับ หากไม่หมุนนะครับ อาจเป็นไปได้ว่าปลั๊กเสียนะครับ หรือมีสายขาดในนะครับ และให้ไปเช็คนะครับที่ฟิวส์ของ power supply นะครับ หากฟิวส์ขาดนะครับ ให้ซื้อฟิวส์รุ่นเดียวกันมาเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้า power supply เสียควรแนะนำให้เปลี่ยน power supply ใหม่เลยนะครับ2นะครับ ปัญหาอาการเปิดเครื่องแล้วจอมืดนะครับ แต่มีไฟ LED หน้าจอและไฟเคสติดนะครับ วิธีแก้ให้ตรวจสอบที่ปุ่มการปรับสีนะครับ และแสงที่หน้าจอก่อนนะครับ จากนั้นจึงเช็คในส่วนของขั้วไฟนะครับ และขั้วสายสัญญาณนะครับ ระหว่างเคสและจอภาพนะครับ หรือไม่ก็อาจเป็นเสียบการ์ดจอไม่แน่น หากตรวจสอบเช็คอาการเหล่านี้แล้วนะครับ ทุกอย่างเป็นปกตินะครับ สาเหตุน่าจะเกิดจากจอแสดงผลและจอภาพให้นำอุปกรณ์ทั้งสองนะครับ ไปลองกับอีกเครื่องหนึ่งที่ทำงานปกตินะครับ หากจอภาพนะครับ แสดงผลเสียส่งซ่อมหรือให้เปลี่ยนใหม่นะครับ3นะครับ ปัญหาที่จอภาพแสดงข้อความผิดพลาดว่า H H H D D Frame Rate นะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ให้ตรวจสอบการตั้งค่าใน BIOS นะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ตรวจสอบขั้วต่อ SATA นะครับ หลุดหลวมหรือเปล่านะครับ ตรวจสอบฮาร์ดดิสก์ว่าเสียหรือไม่นะครับ ถ้าตรวจสอบว่าฮาร์ดดิสก์แล้วไม่เจออะไรนะครับ แสดงว่าฮาร์ดดิสก์มีปัญหานะครับ แต่หากเจอแสดงว่าฮาร์ดดิสก์ปกตินะครับ 4 นะครับ ปัญหาของแรมนะครับ เมื่อใช้งานน้อยกว่าขนาดที่แท้จริงนะครับ มีสาเหตุดังนี้นะครับ แรมบางส่วนถูกนำไปใช้ในด้านอื่นนะครับ วิธีแก้นะครับ สาเหตุนี้จะเกิดขึ้นกับเมมบอร์ดบางรุ่นนะครับ มีอุปกรณ์บางประเภทนะครับ on board นะครับ on board ครับ ซึ่งจะช่วยหน่วยความจำร่วมกับแรมนะครับทำให้เมื่อเปิดใช้งานเนื้อที่ของแรมนะครับ บางส่วนจะถูกจองไว้สำหรับการใช้งานอุปกรณ์ตัวนั้นโดยเฉพาะนะครับ จึงทำให้เวลาระบบปฏิบัติการนะครับ แสดงผลขนาดของแรมจะเหลือไม่เท่ากับขนาดที่แท้จริงของแรมนะครับ เช่นเมมบอร์ดบางรุ่นนะครับ VGA การ์ดนะครับ on board นะครับ แต่เมื่อใช้งานจะใช้เนื้อที่ของแรมที่เสียบลงไปบนเมมบอร์ดนะครับ ปัญหาของแรมและการแก้ไขปัญหานะครับ ปัญหาเสียงร้องหลังจากเปิดเครื่องและไม่มีสภาพไม่มีสาเหตุมีสาเหตุดังนี้นะครับ1นะครับ เสียบแรมไม่แน่นนะครับ ให้ลองเปิดฝาเครื่องแล้วขยับแรมให้แน่นนะครับ2นะครับ เกิดจากหน้าสัมผัสของแรมไม่สะอาด เปิดฝาเครื่องออกมาให้ลองขยับแรมให้แน่นนะครับ ถ้ายังไม่หายให้ลองถอดแรมออกมาทำความสะอาดหน้าสัมผัสใหม่นะครับ โดยใช้ยางลบดินสอนะครับ3นะครับแรมเสียให้ลองนำแรมตัวอื่นใช้ได้มาเสียบแทนช่องเดียวกัน ถ้าหากใช้ได้นะครับ แสดงว่าแรมเสียและหากแรมเสียก็ต้องซื้อใหม่เลยนะครับ ปัญหาเครื่องค้างนะครับ หรือเครื่องดับไปเองเลยนะครับ หรือรีสตาร์ทเองครับ1นะครับฮาร์ดแวร์หากว่าใช้ไปนานๆนะครับ แล้วเครื่องดับไปเองนะครับ หรือว่าค้างบ่อยนะครับ สาเหตุอาจจะเกิดจาก CPU ว่าพัดลมระบายความร้อนยังทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่มีการทาซิลิโคนหน้าสัมผัสระหว่างการติดตั้งชุดระบบระบายความร้อนหรือไม่วิธีแก้นะครับทำความสะอาดชุดระบายความร้อนนะครับของ CPU และทาซิลิโคนระบายความร้อนใหม่นะครับ 2 ครับ ด้านซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการ OS นะครับ สาเหตุมาจากการควบคุมระบบฮาร์ดแวร์ที่ผิดพลาด เช่น การควบคุมหน่วยความจำเพราะโปรแกรมที่ทำงานระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ และยิ่งเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สนับสนุนการทำงานแบบใช้โปรแกรมหลายๆโปรแกรมนะครับ พร้อมกันในเวลาเดียวกันนะครับ จะเพิ่มโอกาสให้โปรแกรมภายในเครื่องนะครับของเราทำงานขัดแย้งกันสูงขึ้นนะครับ วิธีแก้นะครับ ให้อัปเดตระบบปฏิบัติการและไดรเวอร์อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่เว็บไซต์ของผู้ผลิตฮาร์ดแวร์นะครับ ปัญหาจอฟ้านะครับ ปัญหาฮาร์ดแวร์นะครับ เกิดมาจากฮาร์ดแวร์มีปัญหา เช่น อาจจะเกิดจากฮาร์ดดิสก์ทำงานผิดพลาดนะครับ ผิดปกติ หรือแรมทำงานผิดปกตินะครับ หรือซื้อแรมใหม่นะครับ ง่ายที่สุดเลยครับ แล้วใส่คนละยี่ห้อนะครับ คนละบัตรนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิด blue screen ขึ้น หรือเกิดปัญหาจากการ์ดจอที่มีปัญหานะครับ ปัญหาเกิดจากแพตช์ Windows นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เกิดจาก Microsoft Word ได้ทำการอัปเดต และหลังจากอัปเดตได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำให้ฮาร์ดแวร์ทำงานไม่เข้ากับซอฟต์แวร์ที่กำลังทำงานอยู่ เลยเกิด Error นะครับ ขึ้นมา วิธีแก้นะครับ ให้ทำการเรียกคืนระบบโดยใช้โปรแกรมนะครับ System Restore นะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการนำเสนอสไลด์นะครับ หน่วยที่ 7 นะครับ ขอบคุณครับ